ตั้งแต่
ถ้าเอาโนเกียอย่างเดียวก่อน
ตั้งแต่เลี้ยงโนเกียมาค่าใช้จ่ายสูงไหมมัน ถามว่าสูงไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากขนาดที่เรารับรับไม่ได้ก็ มันก็มีบ้างดีไม่ดี ยังไม่ถึงคิวเลยเนาะออกไปก่อนนี่ อืมโนเกียมันก็ไม่เคยเจอตัวเมียเนาะก็
อืม
เรียกว่าก็อาจจะมีอาการติดนิดนึง
ติดนิดนึง
มีมีอาการแอบแอบติดสัตว์นิดนึงแต่ช่วงนี้ผมก็เลยต้องแยกห้องให้ของมิเดียนี้เป็น
อ่า
ซี วาย
ซี วาย
ซี วายซีวาย
ซึ่งเห็นพี่บอกว่าเป็นสีหายากด้วยใช่ไหม
สิบสอง ใช่จะค่อนข้างหายากแล้วราคาค่อนข้างสูงมากสำหรับสีนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ AAA Vlog นะครับก็วันนี้พบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับนี่เจ้าโนเกียนั่นเองก็ห่างหายกันไปนานไม่ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโนเกียคนก็ มีเรียกร้องถามกันมาเยอะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่โนเกียจะมาอีกนี่ก็เอามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็หนึ่งปีโดยประมาณที่ผมได้ดูแลเจ้าโนเกียมาเป็นหนึ่งปีที่ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าใจฟูใจฟูสุดๆนะครับก็น่ารักมากโนเกียน่ารักมาก
กูอยากขี้เหร่จริงๆ
ก็ลักษณะนิสัยของโนเกียก็น่าจะเป็นการที่ นิ่งๆ แต่ขี้อ้อน อธิบายยังไงดีนิ่งๆแต่ขี้อ้อนประมาณนี้แต่โนเกียจะเป็นคนที่กลัวกลัวกลัวคนมากคนที่แบบว่าเขาไม่คุ้นไม่เจอบ่อยๆเนี่ยเขาจะแบบว่าไม่เข้าหาเลย
แล้วแต่พี่เลี้ยงเขามาเนี่ยแบบค่าใช้จ่ายสูงไหม
ตั้งแต่
ถ้าเอาโนเกียอย่างเดียวก่อน
ตั้งแต่เลี้ยงโนเกียมาค่าใช้จ่ายสูงไหมมัน ถามว่าสูงไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากขนาดที่เรารับรับไม่ได้
อืม
แต่ก็ถามว่า มันก็เราเราก็เลือกสิ่งที่ดีให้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 น้องเขาก็
ให้กับเขา
มันก็มีบ้างดีไม่ดี ยังไม่ถึงคิวเลยเนาะออกไปก่อนนี่ อืม
ตัวพี่เนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วท้าความเนี่ยพี่เคยบอกว่าแบบอยากจะมีตัวที่สอง
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
มีหรือยังตัวที่สอง
มีแล้วมีแล้วมีเดียน้องมีเดีย
อ่า
ใช่
ทีนี้ถ้าจะเชิญเขาเข้าเฟรมต้องทำยังไง
เชิญเขาเข้าเฟรมเหรอมีเดีย
ได้เขามาน่ะ
มานี่เรา เข้ายังเข้ายังเข้ายัง
เข้า อะไรเข้าแล้ว
เข้ายัง
อ่ะผมขอที่มาของชื่อเลยดีกว่าที่มาของชื่อน้องมิเดียมาจากไหนครับ
มานั่งนี่ น้องมีเดียนะน้องมีเดีย มีเดียก็มาจากในเกมเหมือนกัน ก็เป็นคล้ายๆเกียร์เนี่ยแหละแต่ว่าคือในเกมเนี่ยผมมีลูกชื่อมิเกล ใช่ไหมใครก็น่าจะรู้จักกันเยอะ
อ่า
ใช่แต่แต่แต่ด้วยความที่ ผมอะเคยเล่นแบบปลอมตัวเล่นว่าเฮ้ยเป็นลูกของเกียร์เหมือนกันชื่อมิเดียอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เออน่ารักดีมันดูเด็กๆน่ารักดีด้วยแล้วก็ก็เลยเอามาตั้งแล้วชื่อมันออกจากสาวๆผู้หญิงด้วย
อื
ใช่ครับและนี่ก็สาวน้อย
ม แล้วแสดงว่าเขาเป็นตัวเมีย
สาวน้อยสาวน้อย
เป็นสาวน้อย
สาวน้อย
แล้วแล้วคนที่อยู่มาก่อนนี่เป็นเป็นใหญ่แล้ว
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มละตอนนี้หนุ่มละหนุ่ม
ถ้าลองตัดภาพไปคลิปที่แล้วนี่เขายังแบบ
ยังตัวพอพอพอ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่นิ่งๆนะ
ใคร
โนเกียรอบที่แล้วใช่รอบที่แล้ว
โนเกียใช่ไหมเออรอบนี้นิ่งครับ แต่มันจริงมันก็ไม่นิ่งหรอกแต่มันเจอคนเยอะไง
อาถามถึงพันถึงคนที่ยังไม่รู้หน่อยว่า สองตัวที่พี่เลี้ยงอยู่พันธุ์เดียวกันไหมเนื้อเป็นแรด
พันธุ์เดียวกันครับเป็น British Shorthair ครับเป็น British Shorthair ทั้งคู่เลยแล้วก็แต่ รหัสสีไม่เหมือนกัน
อืม
โนเกียนี่จะเป็น เอ วาย
เอ วายเป็นชื่อสีเขา
เอวายใช่เป็นชื่อสี เอ วาย สี golden นะง่ายๆใช่
อ่าแล้วถ้าของมีเดียล่ะ
ของมิเดียนี้เป็น ซี วาย
ซี วาย
ซี วายซีวาย
ซึ่งเห็นพี่บอกว่าเป็นสีหายากด้วยใช่ไหม
สิบสอง ใช่จะค่อนข้างหายากแล้วราคาค่อนข้างสูงมากสำหรับสีนี้ เป็น ซี วาย สิบสอง สีจะครีมมี่หน่อยแล้วก็จะชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยแบบ ดูละมุนหน่อยของโนเกียนี่จะออกเทาๆเยอะ
อื
เน้นไปที่เทาๆใช่
มสีเขาจะดูครีมมี่เนาะ แล้วตอนที่พี่เลือกเนี่ยที่ร้านตัวนี้พี่เลือกเนี่ยมีกี่ตัวครับแล้วทำไมถึง
สองสามตัวเอง
อ่าแล้วสีต่างกันไหม
จากทั้ง ทั้งประเทศของแต่ละประเทศเลยนะ ประมาณสามสามตัวสิ
แล้วสาวน้อยคนนี้มาจากไหนผมลืมถามเลย
ฮะ
สาวน้อยคนนี้มาจากไหน
มิเดียนี้มาจากจีน
มาจากจีนแล้วโนเกีย
มาจากจีนโนเกียมาจากรัสเซีย
โอ้คนละทวีปเลยนะ
ใช่ใช่ดีแล้วสายเลือดจะไม่ใกล้กันไง
อ๋อโอเคโอเคแล้วมาพูดถึงเรื่องที่คิดว่าคนถึงฟังถึงตอนนี้น่าจะอยากรู้แล้วเรื่องของราคาครับ
ราคาเหรอ
ใช่ ของโนเกีย
โนเกียนี่ประมาณสองแสน
ประมาณสองแสน
มิเดียนี่ สองเท่าสี่แสน
I'm rich.
สองเท่าใช่
มีเหตุผลไหมครับว่าทำไมมิเดียถึงแพงกว่าโนเกีย
คือผมอะ ชอบสี ซี วาย เป็นพิเศษอยู่แล้วตั้งนานแล้วคือถ้าถ้าถาม ถ้าถามว่า ผมเคยคุยกับเอ่อเขาเรียกว่าตัวแทนที่เขาเฮ้ย รับจัดหาแมวหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมือนคนดูแลแมวอ่ะเนาะที่เขาดูแลแมวส่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ ผมก็คุยได้คุยกับเขามาระยะเวลานานมากแล้วก็เกือบเกือบปีหนึ่งแล้วกว่าจะหาได้
อืม
นานมากๆนานมากๆกว่าจะหาได้
แล้วเป็นไงอยู่กับเขามา
ก็ขี้อ้อน
พี่อ้อน
ขี้อ้อนกว่าโนเกียอีก
พี่อ้อนกับโนเกียอีกทำไมครับ
ขี้อ้อนโน คนคนคนที่เห็นแบบว่าติดตามผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยโนเกียขี้อ้อนมากแต่มีเดียขี้อ้อนกว่า จริงแล้วก็ติดมากกว่าด้วย
แล้วอย่างนี้มีวิธีการเลี้ยงเขายังไงครับในเมื่อเขาอยู่สองตัวที่แบบ ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ไม่เคยเจอแรกๆโนเกียมันเป็นแมวที่แบบว่าไม่ค่อยขู่ไม่ค่อยหงุดหงิดอยู่แล้ว มันก็เลยอยู่ได้ส่วนมิเดียก็วัยกำลังซน
<laughs> กำลังสน
เออเล่นไม่หยุดดูดิดูดิอ่ะ เนี่ยเล่นไม่หยุดโนเกียก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ว่าถามว่าโนเกียมันก็ไม่เคยเจอตัวเมียเนาะก็
อืม
เรียกว่าก็อาจจะมีอาการติดนิดนึง
ติดนิดนึง
มีมีอาการแอบแอบติดสัตว์นิดนึงแต่ช่วงนี้ผมก็เลยต้องแยกห้องให้
อ่า แล้วอย่างนี้พี่มีวิธีการรับมือกับเขายังไงในเมื่อเขาแบบมีอาการแบบเจอตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
ให้อยู่คนละห้อง เอ่อพี่ก็จะแยกห้องก่อนเพราะว่าอย่างมิเดียเนี่ยน้องยังประมาณเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนยังเด็กอยู่
อันนี้คือคุณพี่สอนไปไหมว่าแบบให้เขามานอนคู่กัน
ไม่ได้สอนนะเอาจริงๆมัน พี่ไม่เคยสอนอะไรเลยเอาจริง
แล้วแบบตอนเขาเจอกัน first first อ่าแบบความรู้สึกแรกที่เขาเจอกันที่พี่เห็นเป็นยังไงบ้าง
โนเกียกลัว
โนเกียคงมี
โนเกียกลัว
อันนี้จะเป็นวิทยากลัวโนเกีย
ใช่โนเกียกลัว
อ่ะทีนี้อ่าผมอยากรู้ว่าพี่อยากแนะนำอะไรกับคนที่จะเลี้ยงแมวลักษณะคล้ายๆกับพี่ไหมอะไรเงี้ย
แนะนำอะไรเหรอครับก็ พยายาม ก็ข้อข้อดีก่อนแล้วกันเนาะข้อดีก็คือ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ สุขภาพจิตดี สุขภาพจิตดีอันนี้สำหรับตัวผมเองสุขภาพจิตดีแล้วก็อยากจะแนะนำว่าการที่จะเลี้ยงแมวเนี่ยมันก็ถามว่า มันเป็นเรื่องง่ายไหมมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปครับก็ด้วยความที่ถ้าเป็นแมวพันธุ์นี้ หรือพันธุ์ที่มีขนเนี่ยแมวค่อนข้างขนเยอะมากก็ใครที่ต้องต้องต้องไปทำความรู้จักตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยแพ้ขนหรือเปล่าแพ้ขนแมวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเป็นอันตรายได้เพราะว่าขนเยอะแต่ด้วยความที่อย่างอย่างผมเนี่ยก็รักษาความสะอาดโดยที่ให้แบบว่าเราก็จะมีแม่บ้านมาดูดฝุ่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูดฝุ่นดูดอะไรอย่างเงี้ยดูดขนแมวทุกวันก็จะค่อนข้างที่จะโล่งๆสะอาดหน่อยใช่แล้วเราก็ดูแลขนน้อง
อืม
ใช่อาบน้ำ ดูแลขนบำรุง หลายๆอย่างครับอาหารก็เลือกบำรุงให้มันก็เลย ทำก็เลยก็เลยค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรสำหรับแมวหนึ่งตัวครับ
โอเคครับอ่ะ
แต่อยู่ที่ความพึงพอใจนะ
อืมหรือว่าพึงพอใจด้วย
ใช่เพราะว่า แบบปกติเลี้ยงปกติมันก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ย
และอย่างนี้ของที่เขาใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยมันของประเภทเดียวกันไหมแบบมีแยกไหมแบบเอ้ยอันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่ได้จะแยกให้เพราะว่าอาหารเนี้ยก็กินด้วยกันเลยเพราะว่าโนเกียไม่หวง
โนเกียโตแล้ว
มิเดียก็ไม่หวง มันก็ลุมกินด้วย
แย่ง
<laughs> เออลุมกินไม่ได้ขู่กันอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมวันนี้นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็ นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายดีๆไอ้นี่ก็นิ่งหุ่นปะเนี่ย หุ่นขี้ผึ้งปะเนี่ย
ต้องของคุณชายเลยเนาะ
เออเหมือนคุณชายเลยอ่ะ ทะแด
เออต้องรอผัดคน
แต่อันนี้มันจะหนา หนาแบบหนาเลยอ่ะ
แวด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 
แน่นอ่ะดูดิ เปิดไปหาเนื้อไม่เจอ
แวดแวดแวด
เนี่ยมันหาเนื้อไม่เจอเนี่ย
แวด
แต่น้องตัวใหญ่มากเลยนะ
แวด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 
ใหญ่
งงงงเริ่มหมื่นแล้วไอที
มิเดียจับไปตัวจะเล็กจะเห็นกระดูกเนื้ออยู่
แวดแวด แวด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 
โตโตผมว่าน่าจะ
พอๆกันอ่ะ อาจจะเล็กกว่าหน่อย เพราะฟอร์มเขาเล็กกว่า